สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาก็มานั่งทานข้าวกลางวันในสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บรรยากาศอึมครึม ลมโชยๆเย็นๆนะคะ สงสัยฝนจะตกบ่ายนี้นะคะ วันนี้มานาทำอาหารแบบบ้านๆมากเลยนะคะ เป็นข้าวไข่เจียวนะคะ กินกับแตงกวานะ ไข่เจียวใส่ไก่สับนะคะ แล้วก็ ไปได้น้ำพริกอะไรเนี่ย น้ำพริกปลาร้าสับนะคะ จากร้านไทยมาด้วยนะ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพูดคุยกันค่ะ
นี้มานาอยากจะมาพูดคุยแชร์กับคุณผู้ชมนะคะ ในเรื่องการอยู่ให้ถูกที่และการอยู่ให้ถูกคนค่ะ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดในเรื่องนี้นะ มานาอยากจะ เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงอยากจะมาแชร์เรื่องนี้กับคุณผู้ชม คือว่าในช่วงประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตของมานาก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็หลายๆเรื่องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ ชัดเจนแบบ เปลี่ยนเยอะๆอะไรอย่างนี้นะ ทั้งหมดเนี่ยรวมกันทำให้มานามาเกิดการตกผลึกทางความคิดในเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้นะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับใครนะคะ ย้อนกลับไป น่าจะ 5-6 ปีที่แล้วนะ มานาเช่าบ้านติดอยู่กับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง แล้วคนนี้เป็นคนที่ปลูกต้นไม้เก่งนะคะ คือปลูกผักกินอะไรอย่างเงี้ย มานาก็อยากจะปลูกผักกินเองมั่งใช่ไหม ก็เลยไปถามเขาว่าจะปลูกต้นนั้นต้นนี้อย่างเงี้ยจะต้องทำยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาแนะนำมาค่ะบอกว่า ต้นไม้จะงอกงามได้เนี่ยจะต้องได้ดินที่ดีด้วย ตรงนี้หมายถึงว่าการจะปลูกต้นอะไรเนี่ยแน่นอนว่าเมล็ดพันธุ์จะต้องดีก่อนใช่ไหมคะ ไม่อย่างนั้นมันก็ไม่โตจากเม็ดไปเป็นต้นใช่ไหม แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือดินที่ เราจะไปปลูกต้นเนี้ยใช่ไหมคะ เพราะว่า ต้นไม้บางอย่างก็ชอบดินไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ยทำให้มานาคิดได้ว่าคนเราก็เหมือนกันค่ะ การที่คนเราจะเจริญเติบโตได้หรือว่ามีความเจริญก้าวหน้าในทั้งอาชีพการงานหรือ ในการใช้ชีวิตเนี่ยนะ จะต้องได้ดินที่ดีด้วย ดินที่ว่าก็คือสภาพแวดล้อมนะคะ ตรงเนี้ยย้อนกลับมานิดนึง ถ้าเกิดว่าเป็นต้นไม้ไปอยู่ในดินที่ไม่ดี มันก็ไม่โตใช่ไหม หรือว่าโตได้ไม่ดีพอ ได้ไม่เต็มที่ แต่ต้นไม้ไม่มีทางเลือกค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมาคน คนเราเวลาไปอยู่ในที่ที่ดินไม่ดี อยู่ในที่สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโต ไม่เอื้อให้เจริญเติบโตเนี่ย คนเรามีสิทธิ์เลือกค่ะ และคนเราก็มีความสามารถที่จะพาตัวเองออกจากที่ที่ดินไม่ดีที่ว่าไปอยู่ที่ที่เหมาะสม จริงไหมคะ ตรงนี้ก็เลยอยากจะมาพูดคุยลงรายละเอียดกับคุณผู้ชมนะคะ ว่าอะไรทำให้มานาคิดแบบนี้นะ ย้อนกลับไปก่อนว่า ตอนเนี้ยมานา ทำงาน มาประมาณ7กว่าปีแล้ว แต่ก่อนหน้านี้อยู่บริษัทหนึ่งมา6ปี ตั้งแต่เรียนจบปริญญาเอกนะคะ ก็คืออยู่ยาวมา6ปี ซึ่งแน่นอนว่ามานาก็อยากจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตัวเองใช่ไหม ก็จะคอยถามหัวหน้าว่าการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้ขึ้นเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย จะต้องมีเขาเรียกว่ามี criteria อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาจะมี list กำหนดเอาไว้ใช่ไหมว่า key competency คืออะไรอะไรเงี้ยของแต่ละระดับใช่ไหมคะ มานาก็คอยถามเพื่อที่ว่าตัวเองจะได้รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไง จะได้เหมือน progress ไปเรื่อยๆใช่ไหมไปถึงจุดที่เราอยากจะไปอยู่ ตอนนั้นเนี่ยมานาทำเป็นตำแหน่ง senior ทำเป็นตำแหน่ง product development engineer แล้วตำแหน่งที่สูงขึ้นมาที่มานาอยากจะไปเป็นเนี่ยนะ ก็คือตำแหน่ง senior product development engineer คือตำแหน่งเดียวกันแต่ระดับมันสูงกว่านะคะ แล้วเงินเดือนก็จะสูงขึ้นด้วยใช่ไหม มานาก็คอยถามหัวหน้าว่าเหลืออะไรที่มานาควรจะเรียนรู้หรือจะต้องมีทักษะอะไรอย่างเงี้ยที่จะได้เลื่อนขั้นใช่ไหม หัวหน้าก็ปรากฏว่าตอบมาไม่เหมือนกัน หลายครั้งที่มานาถามหัวหน้าตอบมาไม่เหมือนกัน ว่ามีอะไรบ้างที่จะต้องทำ หมายถึงว่าภาษาอังกฤษตรงนี้เขาเรียกว่า shift goal post นะคะ หมายถึงว่าเลื่อนเส้นชัย สมมุติว่า เปรียบเป็นการวิ่งที่มานาอยู่เนี่ย ถ้าจะให้ไปถึงเส้นชัยเนี่ย บอกว่าจะต้องวิ่งไปอีก5กิโล มานาก็โอเค5กิโลวิ่งวิ่งวิ่งทำนู่นทำนี่ทำนั่นไปใช่ไหม พอไปถึงเส้นชัยปุ๊บ อ้าว ไม่เห็นเส้นชัยตกลงยังไง ยังไม่ได้เลื่อนขั้นเป็น senior ทำไม หัวหน้าบอก อ๋อ จริงๆต้องวิ่งไปอีก5กิโล อ้าว โอเค วิ่งวิ่ง วิ่งต่อไปอีก5กิโล ไปถึง อ้าว ไหนเส้นชัย ไหน senior ยังไม่ได้เป็น หัวหน้าบอก อ๋อ อันที่จริงต้องวิ่งไปอีก10กิโล มานาแบบ เอ๊ยยังไง ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยก็เลยทำให้ มานามานั่ง มานั่งวินิจฉัย มานั่งวิเคราะห์สถานการณ์ตัวเองว่า ปัญหาของมานาคือมานาไม่ได้เลื่อนขั้นอย่างที่อยากได้ใช่ไหมคะ แล้วปัญหาเนี่ยอยู่ที่ใคร อยู่ที่มานาหรือเปล่า หรืออยู่ที่คนอื่น ซึ่งอย่างที่บอกว่ามานาคอยเช็คมาตลอดใช่ไหมว่าจะต้องมีอะไรต้องทำอะไร แล้วก็ทำมาตลอดตามที่เขาบอก แสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่มานา เพราะว่าพอทำเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้เลื่อนขั้น แสดงว่าปัญหาอยู่ที่คนอื่น จะที่หัวหน้า จะที่บริษัท อันนี้มานาไม่ทราบ แต่มานาทำเต็มที่แล้วในส่วนของตัวเอง เพราะฉะนั้นมานามั่นใจว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเอง ตรงนี้ก็เลยทำให้มานามาตัดสินใจว่า หรือว่าเราจะอยู่ในที่ที่ดินไม่เหมาะกับเรา ไม่ส่งเสริมให้เราเจริญเติบโตนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ พาตัวเองออกมาจากที่ตรงนั้นนะ แล้วก็มาหาที่ใหม่ที่ดินดีกว่านะคะ สภาพแวดล้อมเหมาะสม สนับสนุนส่งเสริมให้มานาเจริญเติบโตมากกว่านะ ตรงนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์กับคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมมีความรู้สึกอย่างเดียวกันว่าอยากจะเดินออกมา แล้วก็อยากจะไปหาที่ที่เหมาะสมกับตัวเองมากกว่าเนี่ย ก่อนที่จะไปเนี่ย มานาอยากจะฝากเอาไว้นิดนึงนะคะ ว่ามีหลายๆเรื่องนะที่มานาคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะ ลองนึกถึงก่อนนะ ก่อนที่จะตัดสินใจเดินออกมานะคะ ข้อแรกเลยคือ เราจะต้องรู้ว่าเรามีปัญหาอะไร ถ้าเป็นกรณีของมานาตะกี้ใช่ไหมปัญหาคือมานาไม่ได้เลื่อนขั้นอ่ะต่อมาข้อ2ปัญหาอยู่ที่ไหน ไม่ได้เลื่อนขั้นเนี่ยใช่นั่นคือปัญหาแต่ปัญหาอยู่ที่ใครอยู่ที่มานาหรืออยู่ที่คนอื่น ก็อย่างที่พูดนะคะว่ามานาก็ทำเต็มที่แล้วในส่วนของตัวเองนะแล้วก็คอยเช็คตลอดหัวหน้าเป็นคนพูดเองใช่ไหมว่าต้องทำนั่นต้องทำนี่ต้องมีนั่นมีนี่อ่ะก็ทำทำทำ พอถึงทำเสร็จแล้วยังไม่ให้อีกแสดงว่าปัญหาไม่ได้ที่เราแล้วปัญหาอยู่ที่คนอื่นนะคะ ข้อ3ถ้าเราทำสิ่งที่เราควรทำแล้วแต่ปัญหายังไม่รับการแก้ไข เราก็ควรจะรู้ตัวว่าปัญหาไม่อยู่ที่เรานะคะปัญหาอยู่ที่คนอื่นต่างหากนะซึ่งตรงนี้ปัญหา ที่ว่าเนี่ยในเมื่อมันไปอยู่กับคนอื่นน่ะเราจะไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่นไม่ได้ค่ะ คือพอมันไม่ได้เป็นปัญหาของเราเป็นของคนอื่นเนี่ย เรื่องนี้มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเลยนะเพราะมันขึ้นอยู่กับคนนั้นจริงเปล่า ข้อที่4นะคะสิ่งที่เราควรจะรู้ข้อที่4ก็คือ ย้อนกลับมาดูตัวเองค่ะว่า เราควรจะรู้ว่าคุณค่าของเราอยู่ตรงไหน นะเช่นมานารู้ว่า skill ที่มานามีความรู้ที่มานามีวุฒิการศึกษาที่มานามีเนี่ย มานาก็ไปเช็คนะว่าถ้าไปทำงานแบบประมาณนี้ที่ประเทศอื่นน่ะ เขาได้เงินกันเท่าไหร่นะ ทำให้ได้รู้ว่าอ้อถ้าเกิดไปทำที่อื่นน่ะมานาเป็นตำแหน่ง senior ไปนานแล้วแล้วก็ได้เงินเยอะกว่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยรู้ว่าอ้อคุณค่าของเราเนี่ย มันมีเยอะกว่านี้เยอะกว่าที่ ตรงเนี้ยทำให้มานาคิดว่าตัวเองมีอ่ะ ข้อ5นะคะพอเรารู้คุณค่าของเราแล้ว เราก็ดูว่าแล้วที่ที่เราอยู่เนี่ยเขาเห็นคุณค่าของเราไหม นะซึ่งอย่างที่บอกนะว่ามานารู้ว่าถ้ามานาไปทำงานที่อื่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องแบบนี้แน่นอนแสดงว่าที่ที่มานาอยู่เนี่ยเขาไม่เห็นคุณค่าเท่าที่มานามีคุณค่าโอเคนะคะ ตรงนี้ก็เลย ชัดเจนเลยว่าโอเคแสดงว่าเป็นที่เราแล้วล่ะที่เราควรจะเอาตัวเองออกจากตรงนี้แล้วก็ไปหาที่ที่เหมาะสมอยู่นะคะ ทีนี้ข้อสุดท้ายข้อ6ที่มานาอยากแนะนำให้คุณรู้ก่อนที่จะเดินออกมาเนี่ยนะคือก่อนที่จะไปเนี่ยเราควรจะรู้ก่อนว่าที่ไหนที่ว่าดินดีค่ะ ไม่ใช่ว่าเดินออกมาสุ่มสี่สุ่มห้าเลยนะไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะแล้วก็ เลยเหมือนเดินสเปะสปะหรือว่าไม่พอออกมาแล้วก็ไม่รู้จะก้าวเดินไปยังไงนะ ตรงเนี้ยควรจะหาความรู้ทำการศึกษานิดนึงว่าแล้วที่ที่ว่าดินดีเนี่ยที่ที่ว่าเหมาะสมกับเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยนะทั้งหมดที่เล่ามาก็เลยทำให้มานาตัดสินใจนะคะมองหางานนอกบริษัทนี้ใช่ไหมปรากฏว่า ประเทศที่มานาอยู่ณตอนนั้นน่ะมันไม่ค่อยมีงานด้านทำนองนี้ไงใช่ไหมมันไม่ใช่อาชีพที่มีทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเฉพาะทางมานาก็เลยต้องมองหานอกประเทศเราก็เลยไปเจอว่าอ้อมีประเทศที่มานาสามารถย้ายไปได้แล้วก็มีอาชีพประมาณที่มานาทำได้เนี่ยเยอะแยะเลยนะคะมานาก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานแล้วก็ย้ายประเทศมาด้วยนะ ตรงเนี้ยก็คือ เป็นการที่ มานา คือเปลี่ยนชีวิตเยอะมากเลยนะประมาณนี้นะ ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงว่าการที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ว่าดินที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะหน้าที่การงานเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนด้วยคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ย ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพ่อแม่เป็นคนในครอบครัวเป็นแฟนนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนนะที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนเหล่านี้ไม่ให้การสนับสนุนส่งเสริมให้เราเจริญเติบโต นะคะมันก็น่าคิดใช่ไหมว่าหรือเราก็ควรจะเดินออกมาด้วย ซึ่งหลักที่ว่าเนี่ยใช้ได้เหมือนกันเลยนะย้อนกลับไป6ข้อตะกี้เนี่ยคือถ้าคนที่เราอยู่ด้วยเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา นะไม่ส่งเสริมให้เราเจริญก้าวหน้าปัญหาที่มีเราก็พยายามแก้แล้วนะคะแก้เท่าไหร่ก็ไม่หายนะปัญหาก็ยังอยู่แสดงว่าอะไรคะปัญหาไม่อยู่ที่เราทีนี้ถ้าปัญหาอยู่ที่คนอื่นเนี่ย เราไม่สามารถแก้ไขปัญหา ให้เขาแทนได้ใช่ไหมคนนั้นมีหน้าที่รับผิดชอบแก้ปัญหาของตัวเองเช่นเดียวกับเราเราก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบแก้ไขปัญหาของเราเองเช่นกันค่ะไม่มีใครสามารถมาแก้ให้เราได้นะแล้วเราก็ไม่ควรไปแก้ปัญหาของคนอื่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อยากจะพูดให้คิดว่าถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่ เราควรจะปล่อยให้ปัญหาเป็นของคนนั้นแล้วเราก็ควรจะกลับมามองที่ตัวเราว่าความรับผิดชอบหน้าที่ของเราคือตรงไหนตรงไหนที่ว่าก็คือเรามีความรับผิดชอบหน้าที่ที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะพาตัวเราเองออกจากที่ที่ดินไม่ดีนะคะแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่ ดินดีเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเรานะคะรู้จัก ให้คุณค่าของเราตามคุณค่าที่เรามีมากกว่านะคะ ค่ะก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ